มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เขาไม่ได้ดื่มเหล้า ไม่ได้เล่นพนัน ไม่เคยลักขโมย แต่เขาชอบโพสต์คลิปล้อเลียนคนอื่น หัวเราะเยาะเพื่อนหน้ากล้อง และแชร์คลิปที่เต็มไปด้วยการดูถูกเหยียดหยามเสียดสีคนอื่น เขาเคยคิดว่าแค่พูดเล่นๆเอง ไม่ได้ทำร้ายใครสักหน่อย แต่สิ่งที่เขาลืมไปคือคำพูดที่ทำให้คนอื่นเจ็บ อาจกลายเป็นบาปที่หนัก เพราะมันทำลายศักดิ์ศรีของมนุษย์ อัลเลาะห์ตรัสว่า และอย่าเรียกกันด้วยฉายาที่ไม่ดี นามที่เลวร้าย หลังจากอีหม่าน นั้นคือบาป ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวไว้ว่า ผู้ใดที่ดูหมิ่นพี่น้องมุสลิมของเขา เขาได้ทำลายเกียรติของศาสนา บาปบางอย่างไม่ได้อยู่ที่การกระทำที่ใหญ่โต แต่อยู่ในคำพูดธรรมดาที่ไม่มีความเมตตา และยิ่งในยุคที่โซเชียลคือเครื่องมือ เราอาจเผลอแชร์สิ่งที่บาปด้วยความขำ โดยไม่รู้ตัวเลยว่ามันได้ทำลายใครอีกหลายคนที่อยู่เบื้องหลัง วันนี้เราไม่สามารถทำให้ใครอบอุ่นใจได้ ก็จงอย่าเป็นคนที่ทำให้ใครเย็นชาในหัวใจ ในวันที่เราอาจลืม แต่คำพูดของเราอาจฝังอยู่ในใจของใครอีกหลายคนก็ได้ค่ะ